อ๋อไม่มีของแถม คืออะไร อ๋อไหนบอกว่ามีของแถม ไม่มีของแถมทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากสถานการณ์แบบนี้ เราไปช้อปปิ้งไม่ได้นะคะ ก็เลยครีมใต้ตาหมดทุกคน ตอนนี้คือแบบ คือตอนนั้นสั่งคือแบบว่ามันเหลือกะว่าสองสามวัน เออ ทันแน่นอนของใหม่มา ก็คงจะแบบว่าพอถึงเวลาทันพอดีอะไรเงี้ย แต่ที่ไหนได้รอเป็นอาทิตย์ทุกคนก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีสองกล่องหรือเปล่า เห็นเขาส่งอีเมลมาสองอันนะคะ ก็สั่งครีมใต้ตามา สั่งอของ Estée นะคะ สั่งอันนี้แล้วก็อันนี้นะคะมาร์คใต้ตาด้วย แล้วก็ครีมใต้ตานะคะ ก็เออเห็นเขาบอกมีของแถมก็เลยบอกเออจัดมาอะไรอย่างงี้ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมีแค่กล่องเดียวหรือสองกล่องเดี๋ยวถ้ามีสองกล่องเดี๋ยวมาต่อคลิปให้นะคะทุกคนอ่ะเรามาเปิดกล่องแรกกันเพิ่งมาส่งวันนี้นะคะทุกคนอันนี้ครีมใต้ตานะคะ ครีมใต้ตาเพิ่งมา แสดงว่าเหลืออีกกล่องนึง เพราะว่ามอนสั่งมาร์คใต้ตาแล้วก็เห็นบอกมีของแถมด้วยนะคะ ก็อาจจะมาอีกกล่องนึงนะคะ เดี๋ยวมาเปิดต่อ วันนี้ก็ครีมใต้ตาก่อน เพราะว่าไม่มีครีมทาแล้วนะคะ คือแบบตอนนี้คือแบบครีมใต้ตาหมด ก็เข้ามาหลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพอกล่องที่สองมาเดี๋ยวมาเปิดนะคะทุกคนอ่ะทุกคนกล่องที่สองมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาอ่ะ อันนี้คือแผ่นมาร์คใต้ตานะคะทุกคนอ๋อไม่มีของแถม คืออะไร อ๋อไหนบอกว่ามีของแถม ไม่มีของแถมทุกคน คืออะไร เนี่ยเขาบอกว่า X piece gift ไม่มีอ่ะทุกคน มีแค่เนี้ย ทุกคนคะยังไม่จบมากล่องที่สามกัน คือแบบเสียความรู้สึกนิดนึงแหละ ย้อนดูคลิปนิดนึง อ้าวไหนบอกว่ามีของแถม ไม่มีของแถมทุกคน คืออะไร อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็มา น่าจะจบแล้วแหละ กล่องที่สามนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยว่ามีอะไรนะคะ ทุกคนของแถม อ่ะที่เราบ่นกันคลิปที่แล้วว่าเฮ้ยของแถมไปไหนทำไมไม่ได้ทำไมไม่มีนะคะ มากล่องที่สามกันนะคะ ก็คือนี่เลยเฮ้ยถุงน่ารักมากทุกคนคือแบบเนื้อผ้าเขาดีมากถุงแบบนิ่มๆเลยนะคะ ก็ข้างในดูมีอะไรบ้าง เขาแถมอะไรบ้างนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ eye cream นะคะ Makeup Remover Lotion นะคะ แถม แถมลิปสติกทุกคนสีสวยมาก ทาเลยได้ไหม ทาทับไปเลยเนาะ อ๋อเหมือนมันคล้ายๆลิปกลอส กลิ่นหอมนะ เหมือนช็อกโกแลตเลย อ่ะ ต่อมา อะไรอีก Advanced Night Repair ทุกคน ขวดเล็กแถมมา แล้วก็อะไรต่อ แถมเยอะนะ เจ็ดแปดชิ้นน่ะเขาบอกอ่ะ ก็เลยรู้สึกเสียดายนิดๆนะคะ ที่กล่องที่แล้วเขาไม่แถมมานะ ก็เสียดายอยู่เพราะว่าช็อปเพราะของแถมโดยเฉพาะนะคะ เอสเต้เขาแถมเยอะประจำอยู่แล้วนะคะ ตลอด เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ พามลิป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 พามทุกคน ลิปมัน โอเค ต่อมา อันนี้คือ Face and Neck Cream ทุกคน อันนี้ครีมนะคะ สีชมพู แล้วก็อีกหนึ่งอัน อันนี้คือ ลิปสติกทุกคน อุ๊ยสีสวยนะ สีผู้ดีผู้ดีหน่อย โอเค แล้วนี่ของคือของแถมเรานะคะ ก็คือมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พี่ไม่มีเจ็ดวะแปดกับถุงหรือเปล่าแปดกับถุงหรือเปล่า โอเค ทุกคนก็นั่นแหละเป็นแบบ complete คลิปของเรานะคะ ก็คือของก็คือซื้อครีม แล้วก็ซื้อมาสก์ใต้ตา แล้วก็ก็ได้ของแถมมานะคะ ทุกคนก็คือที่ช็อปเนี่ยก็คือว่าอยากได้ของแถมโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าของแถมเขาเยอะมาก Estée เป็นอะไรที่แบบของแถมเขาแจกเยอะมากนะคะ ทุกคนก็เลยแบบเออต้องช็อปเวลาเขามีโปรแถมอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ของทุกชิ้นคือได้ใช้ทุกชิ้นนะคะ เวลาเขาแถมคือแบบเออได้ใช้แน่นอนอะไรอย่างนี้นะ ก็คือนั่นแหละทุกคนก็ใครใช้ครีมตัวไหนของ Estée บ้างนะคะ ก็คอมเมนต์เลยนะคะ ตัวไหนใช้ดีแนะนำกันหน่อยนะคะ ก็นั่นแหละทุกคนแล้วก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบคลิปนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย